Honda Accord ปี 1995 นะครับ เครื่อง 2.2 สภาพสีประมาณ 70-80% นะครับ ยังโอเคอยู่ เครื่อง 2.2 นะครับ เราไปสตาร์ทให้ดูกัน เครื่องดีมากคันนี้ เครื่องดีมาก สตาร์ททีเดียวติดเลย เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับนิ่งๆเลย ห้องเครื่องครับผม แห้งๆ เครื่องเปลี่ยนมานะครับตรงรุ่น เคยติดแก๊สแต่ว่าแจ้งเอาออกแล้ว ช่วงล่างดีเครื่องดีมากครับ แอร์เย็น แอร์เย็นเพลงเพราะ มาดูกัน แรงๆ เดิมๆครับ มีตำหนิ กระจก หลังขวา น่าจะมอเตอร์เสีย